อ่ะสวัสดีครับ ที่สัญญากันไว้นะครับ วันนี้มาแล้วนะฮะ จะมาสอนผูกเงื่อน เงื่อนอะไร อย่างนี้เขาเรียกว่าเงื่อนอะไร Chain knot ปะ เนี่ย ชื่ออะไรก็ช่างมันเถอะนะครับ ก็อุปกรณ์ คร่าวๆเลยนะครับ ก็จะมีอ่ะกิฟ กิฟตัวนี้เอจะใช้เป็นเบอร์สามนะครับ แข็งโป๊กเลย แข็งมาก งานชะโดโดยเฉพาะนะครับ สาย fluoro ที่เอเลือกใช้ เอจะใช้แค่ สี่สิบ ปอนด์นะครับ เบอร์สิบเนี่ยสี่สิบ ปอนด์ จะเลือกใช้แค่ สี่สิบ ปอนด์ ไม่อยากใช้ใหญ่มาก แล้วก็ตัวจุดยึด หนึ่งตัว นะครับ จุดยึด เดี๋ยวจะบอกว่าอันนี้เอาไว้ทำอะไร อันนี้มาเกริ่นมาเกริ่นให้ฟังก่อนละกัน นะครับ ในส่วนของ chain knot นะครับ แป๊บซูมก่อน อ่ะ โอเค อันนี้คือ chain อ่ะอย่างที่บอก chain knot นะครับ คือต้องบอกว่า โดยปกติเนี่ย คนตกชะโดเนี่ย จะรู้กันอยู่แล้วนะครับ คนตกชะโดจะรู้กันอยู่แล้วว่า สายช็อคไม่ว่าจะเป็น สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปอนด์ที่เป็นฟลูโรคาร์บอนเนี่ยนะครับ ถ้าโดนชะโดมันอมไปถึงช็อคแล้วเนี่ย กัดเหยื่อแล้วอมไปถึงช็อคเนี่ย ยังไงก็ไม่รอดนะครับ ยังไงก็ไม่รอด ขาดหมดนะครับ เพราะฟันมันค่อนข้างที่จะคมมากๆนะครับ คราวนี้ที่มาที่ไปของเงื่อนเนี้ยก็คือ จะทำยังไงให้ มันทน แรงกัด แรงเฉี่ยว หรือว่าแรงเฉือนของฟันชะโดได้ นะครับ ก็ประมาณนี้ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าเงื่อนเนี้ยถ้าโดน ชะโดไซส์สี่ห้าโลอะไรเงี้ยกัดเต็มๆเนี่ยเต็มๆคำเนี่ยอมไปแล้วเนี่ย งับแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่รอดนะครับ ยังไงก็ขาดเหมือนเดิม แต่ถามว่าอ้าวถ้ามันขาดเหมือนเดิมแล้วจะใช้ทำไมอ่ะ ก็อย่างที่บอกนะครับ สาย Main อันเนี้ยอย่างที่บอกเป็นสี่สิบปอนด์ใช่ไหม แต่ถ้าสังเกต พอเราผูกเงื่อนนี้มาเนี่ย มันจะมีเหมือนคล้ายๆตัวที่มาหุ้ม ต้องบอกว่ามีตัวเหมือนเหมือนตัวที่มาช่วยหุ้ม หุ้มสาย Main อีกทีหนึ่งทำให้ อ่า เวลาปลา ปลากัดหรือว่าเรากระชากออกมาแล้วมันหลุดออกมาจากปากปลา แต่ว่าเหยื่อเหลืออยู่แค่เหยื่อเนี่ย มันยังมีโอกาสที่จะช่วยทำให้สาย Main เนี่ย เส้นหลักเนี่ย มันไม่โดนฟันปลา นะครับ ต้องบอกงี้ มีโอกาสที่จะทำให้สาย Main เนี่ยไม่โดนฟันปลา หมายถึงปลากัดอย่างนี้ใช่ไหม งับ แล้วก็ลูด ตอนที่เราเซตฮุกมันก็ลูดมา ลูด ปุ๊บ ถึงเหยื่อนะครับ ช่วงที่โดนลูดมันเนี่ย มันอาจจะ โดนเฉพาะช่วงที่มันมาคลุม มาหุ้มสาย Main ไว้ทำให้สาย Main เนี่ยไม่เสียไม่ได้รับความเสียหายนะครับ เพราะหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากที่สาย Main ไม่ได้รับความเสียหายเนี่ยโอกาสที่จะได้ปลาเนี่ยก็ยังมีสูงขึ้นเหมือนเดิมเหมือนเดิม ก็คือไม่ขาดพูดง่ายๆคือสายหน้าไม่ขาดนั่นเองนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ นะฮะแล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าที่ผูกผูกยังไงว่าให้มันตรง ให้มันตรงให้มันสวยให้มันแข็งแรงนะครับ จำได้ไหมฮะที่บอกว่า นี่สาย Main ใช่ไหมด้านในเนี่ยยังเป็นสาย Main ทั้งหมดด้านนอกเนี่ยจะเป็นช่วงปลายสาย จะเป็นช่วงปลายสายที่เอมาถัก ไว้นะครับแต่บางคนถักแล้วบอกพี่ทำไมผมถักมันหงิกมันงอมันคดมันอะไร แล้วก็ บางทีก็บอกว่าใช้ไปแล้วแรงดึงขาดบ้างอะไรเงี้ย ก็ก็จะมีส่วนนะครับแต่วันนี้จะมาบอกเหตุผลว่าเกิดอะไรขึ้นทำไม ผมบอกก่อนนะครับ สายช็อคพวกนี้ไม่ว่าเป็นสายช็อคหรือสาย พี อี เนี่ยสมมุตินะครับ ถ้ามันมีปม อย่างนี้ถ้ามันมีปม ปมลักษณะนี้แล้วถ้ามันแน่นเนี่ย จุดที่เป็นปมตรงนี้ฮะมันจะเป็นจุดที่อ่อนแอที่สุด มันจะเป็นจุดที่อ่อนแอที่สุด ถ้าจะขาด หรือช็อคระเบิดอะไรเนี่ยก็จะเป็นจุดนี้แหละจุดที่มีปมเนี่ยนะครับเหมือนกัน ในส่วนของ เงื่อนที่เราถัก เป้าหมายเลยคือจะทำยังไงให้ในส่วนของสาย Main ที่รับน้ำหนักหลักเนี่ย ไม่มีปม อ่านึกออกใช่ไหม ที่บอกว่าถักให้มันสวยด้วยแล้วแข็งแรงด้วยตรงนี้ฮะคือทำยังไงคือไม่ให้สาย Main หลักเนี่ยมีปม โอเค ถ้างั้นเดี๋ยว มาลุยกันเลยดีกว่า อ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย เอ จะทิ้งปลายสาย ที่ออกมาจากกริปนะครับเนี่ยปลายสายเนี่ย ช่วงปลายสายเนี่ยให้อย่างน้อยเนี่ยประมาณสักสองฟุต นะครับประมาณสองฟุตเพื่อที่ว่าจะได้มีสายยาวเพียงพอ ในการผูกเงื่อนของเรานะครับ จะเอจะคล้องอีกรอบหนึ่งเพื่อที่ว่าแรงจุดรับน้ำหนักเนี่ยมันจะได้เป็นสองเส้นคู่ช่วยกัน นะครับ ก็จะประมาณอย่างนี้ เส้นคู่กัน นะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเอจะทิ้งไว้ให้ยาวนิดนึง ประมาณสองฟุตอย่างที่บอกนะครับ รูดไป อ่ะสมมติว่าได้แล้วประมาณสองฟุตนะครับ สมมติว่าได้แล้วประมาณสองฟุต พอม้วนเป็นวงกลมใช่ไหม พัน ก็จะใส่เข้าไป เอาปลายสายฮะยัดเข้าไปในห่วง หนึ่งครั้ง ดึงนิดนึง อ่ะมันก็จะประมาณนี้ นี่ฮะ มันก็จะประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับ จุดที่บอก นี่ ตรงนี้ จุดยึดอะไรต่างๆตะปูเรื่อยก็ได้ มีไว้ทำอะไร นี่นะครับ จะมีไว้ทำงานนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เหมือนมีตัวช่วยช่วยดึง ช่วยดึงให้เรา ทำให้มันจุดอ่าตรงนี้มันแน่นขึ้นนะครับ โอเค เอถนัดมือขวานะครับ อันนี้อันนี้ด้านนี้มือขวานะครับอันนี้มือขวา มือที่ด้านมือด้านที่ไม่ถนัดเนี่ย มือที่ด้านด้านที่ไม่ถนัดเนี่ยเอจะจับเอจะจับสายเมนไว้ นะครับ ด้านนี้คือสายเมนอันนี้คือช่วงปลายนะครับเอจะจับสายเมนไว้ แล้วก็ดึงให้ตึงเห็นไหมฮะอีกด้านหนึ่งมันก็จะไป ล้างกับจุดยึดไว้ทำให้มีช่วงจุดเด่นนะครับหลังจากเมื่อกี้เราผูกได้รอบหนึ่ง คร่าวๆฮะถ้าเราต้องดึงสายเมนเนี่ยให้ตึงตลอดเวลา เพื่อที่ว่าเวลาผูกเงื่อนเนี่ยมันจะได้จะได้ไม่ไปทับไปทับมาทำให้สายเมนหงิกงอได้นะครับหลังจากนั้น อ่าสลับกันเลยฮะอันนี้เอาสายสายรองนะฮะ สายรองสอดเข้าใต้ ผูกธรรมดานะครับ ดึง เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ เมื่อกี้สายรองสอดใต้ใช่ไหมครับ คราวนี้ รอบต่อไป สอดเข้าบนนี่เห็นไหมทับขึ้นบน สายเมนทับขึ้นบน แล้วก็ดึง ทับเงื่อนออกมาดึง ดึงให้ตึง อ่า เมื่อกี้สอดบนคราวนี้ก็ล่างนะครับเนี่ยสลับไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆบนล่างบนล่าง ทับบนทับล่างเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยบนล่างบนล่าง แต่ย้ำว่าต้องสลับนะครับต้องสลับบนล่างนะ นี่ฮะ บนล่างบนล่างสลับไปเรื่อยๆ เจ็บมือนิดนึงแต่จริงแนะนำใส่ถุงมือนิดนึงด้านที่จับสายเมนนะครับ บนล่างบนล่าง สลับกันไปเรื่อยๆ สอดล่าง จับ ดึง อ่ะคราวนี้ด้านบน นะฮะ ด้านบนจับทับ ลูบปึ๊บ ดึง เนี่ย สลับไปเรื่อยบนล่างบนล่าง ช้าๆอีกทีอ่ะด้านบนนะครับ นี่ด้านบนใช่ไหม ด้านบน จับ ดึง โอ้ยเจ็บมือนะเนี่ย แนะนำใส่ถุงมือนะครับ โอเค ล่าง อันนี้บน ล่าง เดี๋ยวขยายกว้างนิดนึงจะได้สังเกตง่ายๆนะครับอ่ะโอเค บน ให้จับอย่างนี้เลยนะครับปึ๊บปึ๊บ อ่ะล่าง จับยกอย่างนี้เลย จะใช้มือด้านที่จับสายเมนช่วยนะครับ ถ้าทำแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวก็คล่องนะครับล่าง บน กลับไป สังเกตสายเมนมันจะตึงตลอดพอสายถ้าสายเมนตึงตลอดเนี่ยมันก็จะสวย เราก็อย่าลืมสลับบนล่างบนล่างด้วยละกันนะฮะ นี่จะประมาณนี้ นะฮะ นี่ จะประมาณนี้ละ เดี๋ยวถักต่อให้เสร็จเลยละกันนะ อ่ะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เส้นเมนก็ยังตรงเหมือนเดิม โอเคไหมครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ตัด ตรงนี้ก็ตัดปลายสายทิ้งไปนะครับ สมมุติถ้าพอแค่นี้นะ ก็ตัดปลายสายทิ้งไป แล้วก็เอาไฟลนตรงนี้นิดนึงให้มันเป็นปมนะครับ มันจะได้ไม่รูดออกมา